The break the beat.
สวัสดีค่ะ วันนี้แบลนะคะจะมาสาธิตวิธีการทำอาหารมีแกงเขียวหวานไก่ อย่างแรกก็มีพริกแกงเขียวหวาน อันนี้พริกมะเขือ พวงมะเขือเปราะใบมะกรูดแล้วก็ใบโหระพานะคะ แล้วมะเขือ พอโดนอากาศปุ๊บมันจะดำใช่ไหมคะเราก็รีบเอามาแช่น้ำไว้ก่อนก่อนแล้วก็นี่มะเขือพวงด้วยนะคะ แล้วก็เราก็จะหั่นพริกว่าสวยๆงามๆนิดนึงประดับประดานะคะ เพื่อที่จะให้แบบสีสันออกมาสวยงาม นี่ เราก็ใส่ กะทิลงไป อันนี้เราก็ใส่นี่พริกแกงที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่กระชายแล้วเรียบร้อย ค่อยๆผัดค่ะเราก็ใส่ ไก่ เราหั่นไว้เรียบร้อย ระหว่างนี้ก็ผัดไก่ค่ะ พอแบบไก่เริ่มสุกเราก็พอไก่ใช่ไหมคะเราลองปรุงรสกันดูสักหน่อยอ่ะใส่น้ำปลาไปอีก แล้วเราต้องใส่น้ำตาลปี๊บนะคะแบบเพิ่มหวานเราไม่ต้องใส่เยอะมากเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบหวานนำแล้วเดี๋ยวพริกแกงเราจะเสียรสชาติโอเคนะพอน้ำเริ่มเดือดไก่สุกแล้วเราก็มาใส่นี่ มะเขือสุดโปรดของแบลค่ะแช่น้ำไว้เรียบร้อย ขอแอบชิมนิดนึงอย่าบอกใครว่าเราจะชิมเลย ไม่รอดีขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะมาตกแต่งนี่ค่ะ ใบโหระพาเดี๋ยวไปเรียบร้อยแล้วก็พริกที่เราหั่นเอาไว้พริกชี้ฟ้าสีแดงสีส้มสีเหลืองเทไป ปิดไฟเลยก็ได้นะเพราะว่า มันเรียบร้อยแล้ว วันนั้นอยู่บ้านคนเดียวก็มีขนมจีนอยู่ แล้วก็เลยเอ้ยทำแกงเขียวหวานไก่ดีกว่าด้วยความที่ชอบแกงเขียวหวานเป็นพิเศษ วันนั้นพอถ่ายเสร็จอัพโหลดรูปลง Facebook เสร็จเพื่อนบอกนี่มัน แกงเขียวหวานใส่ขนมจีนนี่หว่ามันไม่ใช่ขนมจีนแกงเขียวหวาน
One night stand.